คำเตือน การอ่านไพ่นี้เป็นการอ่านในภาพรวมอาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างเป็นธรรมดานะคะ ทั้งนี้การอ่านไพ่เป็นเพียงการทำนายแนวทางเป็นเพียงแผนที่ชีวิต อย่างงมงาย สุดท้ายชีวิตจะเป็นอย่างไรอยู่ที่2มือและ2เท้าที่ก้าวเดินของเรา ด้วยรักขอให้ทุกคนมีพลังและใช้ชีวิตอย่างมีความสุขค่ะ
สวัสดีค่ะ ดวงชะตาพาเพลิน by Aum Tharinee โดยแม่หมออั้มธรรมธาโรวันนี้ชวนทุกคนมาดูดวงเดือนธันวาคม 2565 ของชาวลัคนาราศีตุลหรือราศีตุลนั่นเองนะ คลิปนี้ของราศีตุลหรือลัคนาราศีตุลดูได้ทั้งลัคนาราศีเลยสำหรับใครที่อยู่ลัคนาราศีอื่น หมอทำคลิปไว้หลายคลิปเหมือนกันนะก็ไปดูย้อนหลังได้นะคะ ไปเลือกดูได้ตามราศีลัคนาของตัวเองนะคะอ่ะเริ่มต้นกันเลยดีกว่าสำหรับลัคนาราศีตุลหรือราศีตุลในเดือนธันวาคมจะเป็นอย่างไรกันบ้างใบแรกมาต้องบอกเลยช่วงเวลานี้มันเหมือนกับคุณค่อนข้างมีไฟมีกำลังใจกำลังแรง กำลังกายกำลังใจที่แข็งแรงนะกำลังมุ่งตรงไปข้างหน้าในเดือนธันวาค่อนข้างที่จะ โฉบเฉี่ยวนะมีพลังกายพลังใจที่ค่อนข้างดีนะมีความมุ่งมั่นมีความตั้งใจดีในการทำสิ่งต่างๆนะต่อมาค่ะในเรื่องของการเงินรายได้ทรัพย์สินดูจากพลังงานอาจจะมีติดๆขัดๆมีปัญหาอุปสรรคบ้างแต่เหมือนคุณผ่านไปได้นะมันเหมือนกับคุณป้องกันดีหรือว่ามีการบริหารความเสี่ยงที่ดีในเรื่องของการเงินนั่นเองนะต่อมา เรื่องของเพื่อนฝูงพี่น้องคนรอบตัวต้องบอกว่าช่วงเวลานี้คุณค่อนข้างที่จะเป็นที่พึ่งของใครหลายๆคนแล้วใครหลายๆคนก็สามารถเป็นที่พึ่งทางใจให้กับคุณได้ด้วยนะเหมือนคุณทำดีอ่ะเขาก็เลย support สนับสนุนคุณนั่นเองนะต่อมาค่ะเรื่องของ ความมั่นคง โอ้โหความมั่นคงต้องบอกเลยในเรื่องของบ้านที่ดินทรัพย์สินอะไรต่างๆนะคุณมีเกณฑ์ได้ใครอยากคิดที่จะได้มีโอกาสได้ใครที่ มีอยู่แล้วไม่ได้คิดจะได้ก็ต้องบอกว่าความมั่นคงค่อนข้างที่จะดีทีเดียวนะคุณจะมีโอกาสได้ทรัพย์ได้สินได้เงินได้ทองในอนาคตอีกนะต้องบอกว่าคุณมีเมตตามหาเสน่ห์เมตตามหานิยมเนาะมันดึงดูดให้มีแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตนั่นเองผู้หลักผู้ใหญ่เมตตาอุปถัมภ์ค้ำชูนะเอ็นดูคุณมากๆเลยทีเดียวนะคุณจะเป็นที่รักของผู้หลักผู้ใหญ่นะหรือแม้กระทั่งคนรอบตัวก็แล้วแต่นะลูกหลานบริวารเป็นอย่างไรลูกหลานบริวารโอ้โหเป็นเด็กดีนะ ลูกหลานบริวารลูกน้องเป็นเด็กดีอยู่ในโอวาททุกคนให้การเคารพนบน้อมคุณในขณะเดียวกันก็ต้องบอกว่าคุณเองเนี่ยก็เป็นที่รักของผู้หลักผู้ใหญ่อย่างที่บอกไปนะมันก็เลยทำให้คุณมีแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตนะมีคนคอยสนับสนุน support ลูกหลานบริวารลูกน้องก็พึ่งพาได้นะชีวิตดีชีวิตปังมากนะ ปัญหาอุปสรรคมีไหม ดูจากพลังงานปัญหาอุปสรรคถึงแม้ว่าจะมีนะ มันก็แก้ไขได้อะคุณไม่ได้อยู่ตัวคนเดียวนะคุณมีเพื่อนที่ดีหรือว่ามีกัลยาณมิตรที่ดีอยู่รอบตัวแต่ในขณะเดียวกันต้องบอกว่าคุณอาจจะมีเพื่อนฝูงเยอะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย ด้วยความที่เพื่อนฝูงเยอะอาจจะมีคนที่ไม่ได้แบบ 100% ของคุณด้วยเช่นเดียวกันเพราะฉะนั้นดูให้ดีแล้วกันนะ ต่อมาค่ะ คู่ครองความรักเป็นอย่างไรในเดือนธันวาคมคู่ครองความรักมันเหมือนกับว่าช่วงเวลานี้ถ้าโสดอยู่เนี่ย มันเหมือนกับว่าคุณอาจจะอยากจะออกจากความโสดแล้ว คุณแค่เปิดใจเปิดกายเนี่ยเดี๋ยวมันก็มีโอกาสแล้วนะส่วนคนที่สถานะไม่ชัดเจนนะ ความรู้สึกอยากชัดเจนนะมันจะเพิ่มพูนมากขึ้นเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยต้องบอกว่าคุณมีสิทธิ์เลือกคุณเลือกได้ นะถ้าคุณตั้งใจคุณเลือกได้ส่วนคนที่มีคู่อยู่แล้วหรือมีแฟนอยู่แล้วเติมความหวานให้กันหน่อยนะพากันไปเที่ยวนิดนึงนะจะได้ความชีวิตความรักจะได้ซับซ่า <laughs> นะคะแล้วก็ต่อมาค่ะ เรื่องของสิ่งที่ต้องระวังนะสิ่งที่ต้องระวังช่วงเวลานี้คือระวังเสน่ห์ของตัวเองนี่แหละนะระวังเสน่ห์ของตัวเองเพราะเสน่ห์แรงเหลือเกินช่วงเวลานี้อาจจะมีคนมาชื่นมาชอบมาชมเยอะเหมือนกันระวังเป็นหวัดเป็นไข้ด้วยภูมิแพ้นะระวังหกล้มหกลุกนะคะ ระวัง เดินตกหลุมตกบ่อนะระวังสิ่งเหล่านี้นะ ต่อมาค่ะเรื่องของ ความสำเร็จความเจริญรุ่งเรืองโอ้โหต้องบอกเลยมีโอกาสได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งได้เริ่มต้นอะไรใหม่ๆใครที่หางานอยู่มีโอกาสได้งานใครที่กำลังทำงานอยู่มีโอกาสได้ตำแหน่งใหม่ ได้จ็อบใหม่ได้อะไรใหม่ๆหรือได้ทำธุรกิจใหม่ๆได้ริเริ่มอะไรใหม่ๆมีโอกาสดีๆข่าวดีสิ่งดีๆบางอย่างเกิดขึ้นกับคุณนะคะต่อมาค่ะเรื่องของ การงานเป็นอย่างไรนะการงานอย่างที่บอกไปนะรอแค่เวลานี่แหละนะมันเหมือนกับว่าสิ่งดีๆข่าวดีกำลังมารอแค่เวลานะขอให้คุณ ยังไงมีทัศนคติที่ดีกับทุกๆเรื่องนะคิดดีพูดดีทำดีเข้าไว้สิ่งดีๆจะดึงดูดเข้ามาหาคุณมันกำลังมาแล้วแค่คิดดีๆเข้าไว้อวยพรให้ตัวเองเยอะๆนะคะโชคลาภค่ะมีไหมโชคลาภขอดูหน่อยในเดือนธันวาคมนะชาวลัคนาราศีตุลโชคลาภดูจากพลังงานมันเหมือนกับว่าโชคลาภจะมาจากการที่คุณเนี่ย ใช้ชีวิต นะ จะมาจากการลงมือลงแรงทำของคุณมากกว่าการแบบลาภลอยอ่ะมันเหมือนกับคุณต้องกำหนดตัวเองต้องสร้างเองมันถึงจะมีโอกาสมีโชคมีลาภเข้ามานะสุดท้ายสิ่งใดบ้างที่ต้องระวังที่ไพ่อยากจะแนะนำสุดท้ายสิ่งที่ไพ่อยากจะบอกก็คือว่าคุณมีช้อยส์มีทางเลือกตลอดเลยนะตอนนี้ในเดือนธันวาคมเนี่ยจะดีไม่ดีขึ้นอยู่กับการเลือกของคุณการตัดสินใจของคุณเพราะฉะนั้นพยายามทำชีวิตของตัวเองให้ดีนะคิดดีพูดดีทำดีนะอย่ารีบร้อนกับสิ่งใดๆนะ มีความ มีสติสมาธิและปัญญาในการคิดตัดสินใจหรือเลือกหรือว่าใช้ชีวิตเยอะๆเมื่อคุณคิดดีๆแล้วต้องบอกเลยชีวิตคุณดีแน่นอนนะคะคุณจะได้ทุกการตัดสินใจของคุณมันจะดีที่สุดเสมอถ้าคุณคิดอย่างดีที่สุดและไตร่ตรองอย่างรอบด้านแล้วมันจะดีที่สุดสำหรับคุณเนาะเพราะจะดีจะเสียอยู่ที่เราด้วยนะในเดือนธันวาคมนี้นะคะโอเคค่ะและนี่คือคำทำนายทั้งหมดของคุณนะหวังว่าจะสร้างพลังกำลังใจดีๆเป็นแนวทางเป็น guideline ในการใช้ชีวิตให้กับคุณได้ไม่มากก็น้อยนะใครอยากดูส่วนตัวทักมาได้เลยจองคิวก่อนนะคะสำหรับวันนี้ไปแล้วขอทุกคนใช้ชีวิตอย่างเบิกบานตื่นรู้และทรงพลังฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe กดหัวใจกดกระดิ่งกริ๊งกริ๊งกด see first ให้กับแม่หมอด้วยนะในทุกๆช่องทางเลยถือว่าเป็นค่าครูแล้วก็เป็นกำลังใจให้แม่หมอในการทำคลิปดีๆต่อไปให้กับทุกคนเลยสำหรับวันนี้ไปแล้วสวัสดีค่ะบ๊ายบาย